สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโป๊ย’เซียน Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัด เจ้าโรติเฟอร์เนี่ย นะครับคือพอดีเนี่ยผมกลับจากต่างจังหวัดไงแล้วก็ ผมไปต่างจังหวัดมาประมาณ 2-3 วันนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยมันมีไอ้เจ้าโรติเฟอร์เนี่ยนะครับลงนะครับลงบ่อแรกเนาะนะครับบ่อแรกนะครับซึ่งเป็นบ่อที่ผม ทำน้ำเขียวไว้นะครับแต่ยังไม่ถึงวันที่ผมจะเอาไอ้ ไรแดงเนี่ยปล่อยไปนะครับคือผมตั้งใจจะทำเป็นบ่อหัวเชื้อด้วยนะครับบ่อแรกนะครับ แต่พอกลับมาเนี่ยมันมี โรติเฟอร์ลงนะครับแล้วก็พวกไรแดงด้วยนะครับอันนี้ผมพาเยี่ยมก่อนผมพาชมบ่อไรแดงของผมก่อน นะครับอันนี้เป็นไรแดงที่ต้องเปิดใช้พรุ่งนี้ นะครับนี่นะครับมันจะบูมทุกอนูเลย นะครับจะบูมมากนะครับบูมทุกอนูเลย นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบ่อที่ อันนี้เป็นคิวต่อไปนะครับเป็นคิวต่อไปที่ผมจะเปิดใช้หลังจากเปิดบ่อเนี้ยนะครับแล้วก็มาใช้บ่อนี้นะครับใช้บ่อนี้ประมาณ3วันแล้วก็เปิด นะครับ อันนี้เริ่มบูมแล้วเหมือนกันนะครับเริ่มบูมเหมือนกัน บูมแล้วนะครับอันนี้ผมดูทรงแล้วดูท่าแล้วต้องตักออกก่อนนะครับไม่นั้นเดี๋ยวมันจะกินน้ำเดี๋ยวมันจะกินน้ำเขียวนะครับเดี๋ยวมันจะกินน้ำเขียวจนหมดนะครับถ้ามันกินน้ำเขียวหมดเนี่ยเดี๋ยว มันจะเสียระบบนะครับผมจะตักออกก่อนนะครับบ่อนี้นะครับแต่จะตักออกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ตักไปให้ลูกปลากินก่อนประมาณครึ่งหนึ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโรติเฟอร์แล้วกัน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเห็นเปล่า มันเล็กอะ เล็กมากนะครับเล็กมาก เห็นเปล่า ไม่น่าจะเห็นนะ ไม่น่าจะเห็นนะครับ มันจะลอยอยู่ผิวน้ำเนี่ยนะครับแต่อันนี้คือมันยังไม่ถึงระยะที่มันจะเกาะตัวไรแดงนะครับมันจะเกาะตัวไรแดงเนี่ยมันจะเกาะประมาณช่วงวันที่3วันที่4นะครับอันนี้ดูทรงเพิ่งบูมวันนี้ นะครับ เห็นไหมมันจะมีไรแดงเนี่ยอยู่ในบ่อน้ำเขียวผมด้วยอันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยไปนะครับแต่มันมาเองนะครับมันมาเองบางทีคือฝนตกฝนอะไรเนี่ยแล้วก็น้ำจากอีกบ่อนึงเนี่ยมันกระเด็นมานะครับมันทำให้มีเชื้อไรแดงเนี่ย ปะปนมาด้วย นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา กำจัดโรติเฟอร์นะครับแล้วก็จะมาฆ่าไรแดงในบ่อเนี่ย นะครับเพราะมันยังไม่ถึงคิวไงคือผมตั้งใจจะเอาเป็นบ่อหัวเชื้อด้วยนะครับแต่อันนี้คือไรแดงมันขึ้นมาแล้ว นะครับผมต้องจัดการมันก่อน นะครับ คือผมจะอธิบายก่อนนะครับไอโรติเฟอร์เนี่ย นะครับมันจะมีลักษณะ นะครับลักษณะตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กกว่าไรแดงเนี่ยประมาณ3เท่านะครับตัวมันจะเล็กกว่าลูกของไรแดงนะครับเล็กมากเล็กถึงขนาดว่าเวลาดูเนี่ยต้องตั้งใจดูแบบใกล้ๆเลย นะครับการว่ายน้ำของมันเนี่ยมันจะว่ายน้ำแบบ ตรงปื๊ดแบบนี้เลยนะครับมันจะว่ายตรงปื๊ดแต่ไอไรแดงเนี่ยมันจะว่ายน้ำแบบตึ๊ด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 ประมาณนี้ นะครับไรแดงเนี่ยมันจะว่ายแบบกระตึบกระตึบไปนะครับ แต่นี่คือมันมีโรติเฟอร์นะครับ 1000% แล้ว นะครับน้ำเขียวผมก็เริ่มจางแล้ว นะครับมันกินไปนะครับผมเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกำจัดเจ้าตัวโรติเฟอร์พร้อมกับไรแดงนะครับ คือผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนว่าไอตัวโรติเฟอร์เนี่ยนะครับเอาจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่ในน้ำเขียวนะครับเกือบ คือน้ำเขียวเนี่ยคนทำไรแดงเนี่ยสังเกตมันจะต้องเจอโรติเฟอร์ทุกคน นะครับจะต้องเจอโรติเฟอร์กันทุกคนเลยนะครับแล้วก็ ผมต่อให้ เพื่อนๆเนี่ยนะครับไปหาไอหัวเชื้อน้ำเขียวใหม่หัวเชื้อไรแดงใหม่เนี่ย ก็ต้องเจอปัญหาโรติเฟอร์อยู่ดีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าไอโรติเฟอร์เนี่ย นะครับมันมีอยู่ในทุกน้ำเขียว นะครับตัวโรติเฟอร์จะมีอยู่ในทุกน้ำเขียวนะครับมีอยู่ในทุกบ่อน้ำเขียวมีอยู่ในทุกหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับอยู่ที่ว่ามันจะอยู่เป็นตัวหรือว่าอยู่เป็นไข่ นะครับ นะครับฉะนั้นทางที่ดีนะครับในการกำจัดโรติเฟอร์เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปหาหัวเชื้อใหม่หรือว่าหาหัวเชื้อน้ำเขียวไรแดงใหม่ไม่จำเป็นนะครับเราจำเป็นแค่ว่าควบคุมน้ำเขียวของเราเนี่ยให้ได้นะครับควบคุมไรแดงของเราเนี่ยให้ได้แล้วกัน นะครับ บางทีเนี่ย นะครับระยะแรกที่เราทำไรแดงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีโรติเฟอร์ลงไม่ใช่ นะครับบางทีไอ้ไข่โรติเฟอร์เนี่ยไอ้ไข่โรติเฟอร์ที่มันอยู่ในน้ำเขียวเนี่ยมันน้อยไงนะครับแล้วมันก็ต้องใช้เวลานะครับในการบูม นะครับต้องใช้เวลาในการบูมแต่ถ้าให้ผมพูดคือมันมีอยู่นะครับมีอยู่ทุกน้ำเขียวเลย นะครับฉะนั้นเราต้องมาหาวิธีการแก้ไขนะครับดีกว่าเราไป เที่ยว เอาหัวเชื้อมาจากอื่นอย่างผมเนี่ยนะครับผมใช้หัวเชื้อเนี่ยหัวเชื้อไรแดงหัวเชื้อน้ำเขียวเนี่ย ผมไม่เคยเปลี่ยนนะผมไม่เคยเปลี่ยนหัวเชื้อไรแดงหัวเชื้อน้ำเขียวผมไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมใช้ของเดิมมานานแล้วนะครับนานแล้วนะผมว่าหลายเดือนแล้วนะครับผมทำบ่อนี้ประมาณ3เดือนแล้วนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนนะครับโรติเฟอร์ลงบ่อยนะครับลงบ่อยอยู่นะแต่ก็มันเป็นปกติครับ นะครับลงเป็นปกตินะครับไม่ใช่บ่อยหรอกนะครับลงเป็นปกตินะครับฉะนั้น นะครับผม สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาหัวเชื้อมาจากอื่นนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอหัวเชื้อใหม่ที่เราเอามาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหัวเชื้อที่ดีหรือเปล่าใช่ไหม นะครับเราไม่สามารถจะไปรู้ได้นะครับว่าหัวเชื้อเนี่ยมันจะเป็นหัวเชื้อที่ดีหรือเปล่า นะครับไปถามคนขายคนขายก็ไม่มีใครก็บอกว่า คือมันไม่มีคนขายคนไหนนะครับมาบอกว่าหัวเชื้อผมมีโรติเฟอร์นะครับมันไม่มีนะครับ ฉะนั้นซื้อมานะครับซื้อหัวเชื้อมาแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อหัวเชื้อมาแล้วก็ซื้อไอตัวฟอร์มาลินมาด้วยนะครับโอเคอันนี้ผมรู้แล้วแหละว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ย นะครับรู้วิธีการรู้ว่าการกำจัดโรติเฟอร์คือใช้ฟอร์มาลินนะครับแต่ผมเชื่อว่ามือใหม่หลายคนยังไม่รู้ว่าอัตราส่วนที่ถูกต้องนะครับคือเท่าไรต่อเท่าไร นะครับเพราะผมเห็นหลายคนนะโพสต์อยู่ในกลุ่มเนี่ยคือ ใส่ฟอร์มาลีนแล้วน้ำเขียวตายน้ำเขียวมีกลิ่นนะครับ ไรแดงก็ตายด้วยนะครับแต่ถ้าเราใส่ฟอร์มาลีนเนี่ยตามอัตราส่วนที่มันเหมาะสมจริงๆนะครับมันจะทำให้ โรตายไรอยู่นะครับโรติเฟอร์ตายนะครับไรแดงยังอยู่ นะครับแต่ นะครับอันนี้คือผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัด โรติเฟอร์ นะครับแล้วก็ ไอเรื่องกำจัดไรแดงในบ่อเนี่ยนะครับอันนี้คือปล่อยเป็นเรื่องของผมแล้วกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าคือหลายท่านยังไม่ค่อยเจอปัญหานี้หรอกแต่ผมเจอแล้วนะครับคือมันมีไอ <laughs> ผมทำเป็นหัวเชื้อน้ำเขียวไว้ขยายนะครับแต่มันมี คือบ่อข้างๆเนี่ยมันเป็นบ่อที่ผมเพิ่งเปิดไรแดงคือผมเพิ่งตักไรแดงใช้ไปแล้วก็บางทีฝนมันตกแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันกระเด็นนะครับกระเด็นมาแล้วก็มีไรแดงปนมาสัก 4-5 ตัวเนี่ยมันก็ขยายได้แล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกำจัดมันก่อนนะครับทำไมผมต้องกำจัดนะครับถ้าผมไม่กำจัดไอตัวไรแดงในบ่อเนี่ยนะครับระบบการหมุนเวียนผมจะเสียทันที นะครับมันจะเสียทันทีเลยนะครับเพราะมันยังไม่ถึงคิวไงมันยังไม่ถึงคิวในการปล่อยไรแดงไง นะครับฉะนั้นผมต้องจัดการเซตทั้ง2อย่างเลย นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไอ้น้ำเขียวผมบ่อเนี้ยนะครับมันเกิดปัญหาเพราะว่ามันมีโรลง 1 2นะครับแล้วก็ มีโรติเฟอร์ลงเป็นข้อ1นะครับข้อที่2คือ มันมีไรแดงลงไปด้วยนะครับทั้งที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะใส่ไป นะครับเดี๋ยวผมจะกำจัดทั้ง โรติเฟอร์แล้วก็ไรแดงเลยนะครับแต่ปัญหาคือไอ้ฟอร์มาลีนผมเนี่ย นะครับไม่รู้มันจะพอเปล่านะครับมันเหลืออยู่นิดเดียวแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนแล้วกันนะครับคือไอ อัตราส่วนนะครับอัตราส่วนในการใส่ฟอร์มาลีนเนี่ยนะครับในการใส่ไอตัวฟอร์มาลีนเนี่ย นะครับผมจะใส่ประมาณครึ่งฝานะครับครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตรนะครับครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตรแต่น้ำเขียวในบ่อผมเนี่ย มันประมาณ800 ลิตรนะครับประมาณ800 ลิตรผมจะใส่ฟอร์มาลีนเฉลี่ย4ฝา นะครับ4ฝา3ฝาครึ่งถึง4ฝานะครับ5ฝาก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่4ฝานะครับแต่ประเด็นคือไอ้ฟอร์มาลีนผมเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเหลือไม่ถึง4ฝาแล้วนะครับอันนี้มันตอนกลางคืนแล้วด้วยไม่รู้จะไปหาซื้อไหนแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ ผมจะลองใส่ดูแล้วกัน นะครับใส่ไปเลยนะครับครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตรนะครับครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตร ใช่ไหมครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตรนะครับอันนี้ย้ำก่อนน้ำของผม800 ลิตรผมใช้4ฝาแต่ไม่รู้มีถึงเปล่านะครับ ผมว่าได้แค่ฝาเดียว ฝาครึ่ง 2 เอ้ย2ฝาครึ่ง3ฝา ได้นะครับประมาณ4ฝาก็ล้างขวดหน่อย นะครับก็ล้างขวดหน่อยแล้วกันประมาณ4ฝา แต่ไอประเด็นเนี่ยเวลาเราใส่อัตราส่วนที่มันพอดีเนี่ยมันจะตายเฉพาะไอตัวโรติเฟอร์ นะครับมันจะตายเฉพาะตัวโรติเฟอร์แต่ผมต้องการให้ไรแดงเนี่ยมันตายด้วยนะครับเพราะผม ยังไม่อยากต้องการผมยังไม่อยากให้ไรแดงมันบูมตอนนี้ นะครับผมจะใช้ คือตอนนี้ผมใส่ฟอร์มาลีนไป4ฝา ผมใส่ฟอร์มาลีนไป4ฝาแต่ผมต้องการ ที่จะใส่ คือผมต้องการที่จะปรับทั้งฟอร์มาลีนทั้งไรแดงเลยฉะนั้นผมจะใส่ปุ๋ยยูเรีย นะครับยูเรียเพื่อที่จะให้มันเกิด กลิ่นแอมโมเนีย นะครับให้มันเกิดกลิ่นแอมโมเนียใส่ยูเรียเพื่อที่จะ ตัดวงจรของไรแดงบ่อนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวประมาณ 4-5 วันนะครับไอ้กลิ่นแอมโมเนียของจากไอยูเรียเนี่ยมันจะระเหยไปนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับใส่ไปได้เลยนะครับใส่เพื่อให้มันเข้าระบบการหมุนเวียน นะครับผมจะใส่ไปประมาณ10 ช้อนแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับการที่ผมทำแบบนี้นะครับมันจะไม่มีผลเสียต่อน้ำเขียวเลยนะครับแต่มันจะมีผลเสียต่อไรแดงแล้วก็โรติเฟอร์ นะครับมันจะช่วยปราบโรติเฟอร์แล้วก็ไรแดงเนี่ยอยู่หมัดเลย นะครับแต่ไอ้น้ำเขียวเนี่ยมันจะยังคงสภาพนะครับน้ำเขียวไม่ตาย นะครับน้ำเขียวตายเป็นยังไงน้ำเขียวตายคือบางทีเนี่ยเราใส่ไอ้พวกฟอร์มาลีนเนี่ยมากเกินไป นะครับเราใส่ฟอร์มาลีนมากเกินไปแต่ถ้าเป็นยูเรียเนี่ยไม่ค่อยมีผลเสียนะครับถ้าเราไม่ใส่ในอัตราส่วนที่มันเวอร์เกินไปมันก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมใส่ฟอร์มาลีนไป4ฝานะครับ4ฝาตามอัตราส่วนที่ผมกำหนดนะครับแล้วก็ ยูเรียไป10ช้อนนะครับเดี๋ยว ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับไอตัว โรติเฟอร์เนี่ยนะครับมันจะตายหมดนะครับมันจะตายหมดแต่มันจะยังเหลือไข่ไว้นะครับเหมือนที่ผมบอกคือต้องมีฟอร์มาลีนเนี่ยต้องมีติดบ้านไว้นะครับเพราะว่าไอโรติเฟอร์เนี่ยมันตายก็จริงนะครับแต่มันจะเหลือไข่โรติเฟอร์ไว้ นะครับเวลาเราเห็นมันลงเมื่อไหร่เราก็ใส่เมื่อนั้นเลยนะครับมันลงได้ตลอดเวลานะครับไอตัวโรติเฟอร์เนี่ยมันบูมได้ตลอดเวลานะครับฉะนั้นผมจะใช้วิธีการปราบโรติเฟอร์ด้วยฟอร์มาลีนครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตรนะครับฟังให้ชัดนะครับฟอร์มาลีนครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตร นะครับ น้อยกว่านี้สักนิดไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าให้มากกว่านี้ถ้ามากกว่านี้คือส่วนตัวผมนะที่ผมเจอมานะถ้าผมใส่มากเกินไปเนี่ย ผมใส่6-7 ฝาเนี่ยบางทีมันจะทำให้ไอ้น้ำเขียวเนี่ยมันตายด้วยนะมันจะมีกลิ่นแบบสาหร่ายอ่ะมันจะมีกลิ่นแบบสาหร่ายเน่าอะครับเคยได้กลิ่นเปล่า นะครับคือมันจะมีกลิ่นแบบสาหร่ายเน่าเลยนะครับฉะนั้นให้ใส่ฟอร์มาลีนเนี่ย นะครับครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตรนะครับจะเป็นอัตราส่วนที่ดีที่สุดสำหรับผมวงเล็บว่าจะเป็นอัตราส่วนที่ดีที่สุดนะครับดีที่สุดสำหรับผม นะครับคนอื่นใช้เท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าดูคลิปผมแล้วอยากจะเอาไปทำตามเนี่ยผมแนะนำเป็นฟอร์มาลีนครึ่งฝาต่อน้ำ100 ลิตรนะครับต่อน้ำเขียว100 ลิตรนะครับใส่ต่อเมื่อโรติเฟอร์ลง นะครับใส่ต่อเมื่อมีโรติเฟอร์บูม นะครับไอตัวโรติเฟอร์เนี่ยมันจะตายนะครับมันจะตายหมดแต่มันจะยังเหลือไข่ไว้แต่ระหว่างที่ไอไข่โรติเฟอร์มันจะฟักรอบที่2เนี่ย นะครับมันไอโรติเฟอร์เนี่ยไข่โรติเฟอร์เนี่ยมันจะฟักต่อเมื่อ แอมโมเนียเนี่ยมัน เจือจางในระดับหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็ข้อ2คือ ฟอร์มาลีนเนี่ยมันระเหยหมดแล้ว นะครับอันนี้คือเราไม่ต้องไปเคร่งครัดอะไรมากมายนะครับผมจะใช้วิธีการสังเกตเอาแล้วกันนะครับประมาณ ช่วงค่ำๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่มองเห็นโรติเฟอร์ได้ดีที่สุดนะครับแต่กล้องผมเนี่ยมันไม่เห็น นะครับกล้องผมมันไม่เห็นผมก็เลย แนะนำแล้วกันว่า ถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ไรแดงเนี่ยก็ใส่ฟอร์มาลีนไปเลยนะครับใส่ฟอร์มาลีนไปเลย นะครับ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวประมาณ 5-6 ชั่วโมงโรติเฟอร์ตายแล้วก็ประมาณพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงไอไรแดงเนี่ยมันจะตายหมดบ่อเลย นะครับแต่น้ำเขียวยังใช้ได้นะครับน้ำเขียวยังใช้ได้ถ้าต้องการที่จะใช้น้ำเขียวเลยแนะนำให้เอาไว้ น้ำเขียวเนี่ยนะครับดึงออกไปครึ่งบ่อก่อนแล้วก็เติมน้ำเปล่าไปครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตากแดดไว้ นะครับ1วันค่อยปล่อยไรแดง นะครับก็บูมเหมือนกันคือน้ำเขียวเนี่ยยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้นะครับแต่ถ้าจะใช้ตอนนี้ถ้าจะใช้พรุ่งนี้มะรืนนี้เลยเนี่ยนะครับต้องเจือจางก่อนนะครับเพราะมันมีไอ แอมโมเนียอยู่เยอะ นะครับต้องเจือจางก่อน นะครับแต่ถ้าเรามีบ่ออื่นหมุนเวียนอยู่แล้วนะครับถ้ามันยังไม่ถึงคิวบ่อนี้นะครับก็รอไปก่อนแล้วกัน นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรจะสอบถามก็สอบถามไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะแนะนำเป็นวิธีการ ผมจะแนะนำในเรื่องทริคในการทำน้ำเขียวในเรื่องการปล่อยพ่อแม่พันธุ์แดงยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันคลิปต่อไปแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องโป๊ย’เซียน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย